สวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับผมออมสินคือเก่านะครับผมมื้อนี้ก็ มาในไลฟ์แบบ อิหยังก็ลายเปิดหัวนะครับผมมื้อนี้เราก็สิมาแนะนำลายเปิดหัวสำหรับมือใหม่ง่ายๆแล้วก็ มันก็บ่ง่ายแต่ก็บ่ยากเกินไปนะครับผมสามารถฝึกกันได้นะครับผมก็ EP 1เป็น EP 1นะครับผมสำหรับลายเปิดหัวแบบห่าวๆง่ายๆว่าซั่นต่อไปครับ ก็สำหรับมือใหม่นะครับผมผมก็มือใหม่คนที่เขามาเบิ่งก็น่าสิมือใหม่ก็น่าสิ หานำกันได้นะครับผมก็บ่ยากเกินไปนะครับผม เมื่อกี้ก็ง่ายๆเลยขึ้นต้นก็ ถ้าผู้ใดฟังทาง พ่อทองใสหรือว่าทางอุบลเพิ่นดีดสองสายนะครับส่วนมากเพิ่นก็สิขึ้นแนวนี้นะครับแต่ว่าอันตื้อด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 ื้อน่ะมันบ่คือกันซื่อๆนะครับผมก็แล้วแต่ไผสิ ต่อเติมอิหยังไปนะครับผมบ่มีผิดมีถูกครับเล่นพิณ ก็เดี๋ยวเรามาว่าโน้ตกันเลยนะครับผมง่ายๆนะครับผมก็สิบ่ได้ขึ้นโน้ตให้เบิ่งคือเก่านะครับผมแต่ว่า มันง่ายอยู่ครับสำหรับผู้ใดเบิ่งมาคลิปนี้แล้วก็น่าสิพอมีพื้นฐานรู้จักโน้ตแล้วเนาะครับก็เอาง่ายๆเลยครับตอนแรกก็มีมีมีเรโดเรมีคุ้นๆกันเลยนะครับผม มีมีมีเรโดเรมีมี นะครับผม เลเรโดทีโดเลเลนะครับ เลเลโดทีโดเลเล ลืมบอกนะครับมื้อนี้เล่นเป็นคีย์ G นะครับผมกะ เนื่องจากสายพิณขาดนะครับผมเอาสายใหญ่มาใส่สาย <laughs> เอาสายใหญ่มาใส่สายลุ่มนะครับผมก็เลยเค็งเอาซ้ำคีย์ G ก็พอนะครับผมอันนี้ก็สายแรกเป็นเบอร์16นะครับ <laughs> ก็ค่อนข้างจะแข็งนะครับผม แต่ก็พอเล่นได้อยู่ครับ เอาพอใส่ละ มีมีเรโดเรมีมีเลเลโดทีโดเลเล เลเลโดทีโดเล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 นี่เฮากดทับแล้วก็ดีดควบลงไปสองสายนะครับ นะครับ นะครับผมกดทับเลลงไปเลยนะครับทับเลกับลาลงไปนำกันเลยนะครับแต่ก็ดีด ควบสองสายนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับโดโดทีลาทีโดโดแม่นบ่ล่ะ แม่นครับโดโดทีลาทีโดโดอันโตโดโดนี่ก็ทับโดกับซอนลงไปนำกันด้วยกันนะครับ นะครับผม นะครับต่อไปนะครับ ที ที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 เรโดทีลานะครับ เอาใหม่นะครับ นะครับผม ต่อไปนะครับ การโดดมา โดลาซอนลาซอนมีเร มีซอนลา ผมจะดีดเป็นมีซอนลา นะครับผม โด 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 ลาซอนลาซอนมีเร มีซอนลา นะครับ โดลาซอนลาซอนมีเร มีซอนลา นะครับ ผมเห็นในแนวนี้นะครับ โด ทีโดโด ทีทีเรโดทีลา โดลาซอนลาซอนมีเรซอนลา นะครับผม โดลาซอนลาซอนมีเรมีซอนลานะครับผม กะลำเพลินกะเข้าลำเพลินนะครับผม ตื้อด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 ื้อ ต่อลำเพลินกะลำเพลินกะแล้วแต่ไผสิเล่นไปนะครับผม กะสำหรับการแนะนำคลิปเปิดหัวลายแห่ง่ายๆ ห่าวๆ แบบที่หนึ่งกะมีเพียงเท่านี้นะครับผม กะจั่งใดผู้ใดมักกะฝากกดไลค์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับผม กะเป็นกำลังใจให้นำ ผู้ใดดีดนำได้กะฝากคอมเมนต์ให้แหน่เด้อครับผม สวัสดีครับ